เดี๋ยวเราขึ้นเยอะด้วย
แต่ไปกูกูก็ออกอันเนี้ยแล้วกูก็เล่นซาเลย
วิดอกคาเคเด็ด สามารถเป็นสวรรค์
เอ้ากดผิด
อุ้ยดูเลือดคีบไอ้สัส
ทีโยครับโยครับ
บางทีเดินนำเลยได้ไหมโอ้โหเฮียวิ่งของเต่า ตายไหมเนี่ย
ตาย
เริ่มล่าง
เกลียดอลิต้าว่ะแม่ง แอนซีน
เอาปูก่อนปู
ห้าเลือดสามอะได้อยู่
อุ้ยเฮียดูดไม่ถึงไอ้สัส
มันระวังมัน
ไอ้อีไม่ถึงเทียแฟดนะเป็นพร้อมกู
เออ
ระวังมีบอร์ดปะ
วอร์ดไปแล้ววอร์ดให้ตรงนี้ไปแล้ว อายะอยู่กลาง
ว่าหาย
ตาย
สวย
กูตายไว้เหี้ยมาหลุดอีก ส่งชีวิตดี
ปากระวังนะ
ทีรอซ้อนนี่
เฮ้ย
โอเค
ปากระวัง
ช่วยไม่ได้นะ
อืม ได้แค่วิ่งหนี
ได้สโนว์บอลจัดเลย
ห้าคิวเลยเหรอ
ทีมตัวเองอะ
ได้แล้วเลย
เทียไม่เมียนติเทียไม่เมียนติ ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
เว้ยแม่งฮิวไอ้สัตว์
อายาอยู่นี่
โอเคกูดันบน
ฮิวเฉลย
ปล่อยไปล่างกันไม่ได้
เอาแม่งก็หลุดกันไอ้เหี้ย
วัวอยู่นี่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 
ยาซ้อน
แปด
โอ้ยเชี่ย
ไม่ตายไม่ตาย โอ้ตายว่ะ
เอาที่นี่นะวัวทุบไปแล้ว อุ้ยแฟดไม่ออกไอ้สัตว์อุ้ยเธอยาแฟด ไปกลางอยู่ไปกลางอยู่ไปกลางอยู่
กูต้องกลับนะ
มากลางได้ปะช่วยกันได้ปะ
กูต้องกูซ้อนหลัง
โอ้ยเอาทาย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 า
เอาเม มีตะวันอะไรอ่ะ
แรงที่หาย
มันมีซอฟต์วอร์ดวะ
ไปอยู่ กูแฟด
โอ้ยแฟดดิ
กูไม่มีทะเล
กดไม่ทันแม่งแฟด อู้สวย
เอ๊ะสวยกูเดาง่ายนะ
ผมดันกลางออก
วัวแฟด
ไอ้หนอลิฟต์ได้ปะ
ได้
กูกูเดินไป เปิดเลย
มองไม่อยู่
แน่มังกร
ประมาณหกวิ
คาเมลแฟดขึ้นแล้วนะ ดีป่าวะ ถ้าคาเมลมาไม่ดีนะ
กูเมียติ
ไม่ดีว่ะสามคน
ทายาอยู่ล่างแต่มันน่าจะมีอันติ
ดีไม่ใช่
เกียร์มันติขึ้นบน
เดี๋ยวข้างบนนะเดี๋ยวข้างบน
ไอ้นั่นไอ้นี่ไปละ เอานี่ได้ปะ
ตัวใหม่ตัวใหม่เอาตัวใหม่ก่อนเออสวยสวย
นี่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 
ชัดดาว
มาได้
เทียบหาย
พี่ระวังนะ
ระวังเทียบ
น่าจะไปช่วยบน
เทียบอยู่กลางล่างอะ
กูแฟดยิง
เออได้ปะ
ตาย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 
เอาดิ ได้ได้กูยื้อได้
บอลลอนได้ปะ บอลลอนไม่ได้ เอ๊ะต้องเอาว่ะ
บอลลอนไม่ดีนะ
มันตายสองนะสมอง
อืมแต่เทียบมันไปซ้อนได้กูไปไม่ได้เราก็ลองดูละ
ลองดู
ลองลองลองได้ สมอนได้ดันฟรีอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์ ตีกูดิ
กูจะแตก
ตีกูถึง
มีวอร์ดมีวอร์ด
พ่ายแล้วเนี่ยไอ้สัส
ไม่มีป่าเราวัดเลย
เทปอยู่ล่างเทปอยู่ล่างไม่ได้ไป
เดี๋ยวมันต้องสมัยได้อยู่แล้ว ใช่
เทียบไปนะได้แล้วถอยนะ
เออ
คาร์บอรี่กู
อู้เดี๋ยวมันจะมากากู
ได้ปะสมอ
ดัน
ไอ้เขาโลกมุดที่อะไรวะ
จังเกิลแฟดขึ้นแล้วนะ
ควรมันลงกลางตัวกูไอ้สัส
เวอร์ทะเล
ไม่ตังค์ตับวัด
ทันปะวะ
อยู่ข้ามได้นะ
โอ้ย
กูลงล่างนะ
ก็ ก็เผื่อไว้ไงมังกร
ป่าอยู่ล่างป่าอยู่ล่าง
มังกรเผื่อตีป้อมต่อได้ด้วย
เดี๋ยวกูไปรอดักนี่นะกูว่ามันมา
แฮะแฮะ
ขอบกูนะ
อืมเอาเลย
เสียงใครมันกินน้ำเหี้ยอะไรวะ
ยังยังก็ยังไม่หยุดนะมันจะสปอยจะทำอยู่
แปลกๆ อ๋อดิเดี๋ยวกูแฟดเปิดมาล่างเลย
กูดันกลาง
ทำอะไรก็ทำไปพี่เกลียดพูดละ
ป้าระวังนะอยู่นี่นะ
รอดปะ
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมป้อมแตกไฟแม่งเลยสัตว์ไฟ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 
มันโดน
จะเออ
สเปกเตอร์ได้ไง
เอาปะ
ได้ ไปไม่ได้
เอาเป็นไรอะ
โอ้ย
ไปไม่ได้ที
ได้ปะ
กล้าปะ กูหนีละ
กูวางให้ บางให้บางให้ได้ไม่เยอะนะ
ตีอย่าไปสนนะ อย่าไปสน คำพูดคน
ก็เดี๋ยวพี่ ทำเวลาตีละ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ็นแม่งเลยสัตว์งั้นไอสัตว์
นี่อะไร พาเมลมาพาเมลเกิดย้ายอยู่บนโอ้ย
ไกลไกล
มีคนอยู่กลาง
หนูกูแฟดเปิดนะ
ได้
โอ้ยช่วยเรา
เฮ้ยกู
ไม่มัน
ทีได้ปะ
ตายปะเนี่ย
โยนบ้างอ่ะโยนไปขี้อ่ะเขาไม่อยู่ล่างเขาไม่อยู่ล่างเขาไม่อยู่ล่าง
ไปได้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 
ใครแฟดใส่ปะเนี่ย
วัวได้นะวัวนอนติ
ตาย
อ๋อเห็นติเฉย
ตีมา
ช่วยกูได้ปะ
กูเห็นไอ้สัตว์
ครับ
เขามีแฟด
อุ้ย
เฮ้ย
เชี่ยกูตายเพราะหน้ากากไอ้สัตว์
กูไม่กูไม่เข้าไปยิงนะคาเมล่าแม่งจะสวนได้
พี่ปักโชว์พี่ปักโชว์
เฮ้ยตัวเล็ก
โอ้ ย พี่เดฟ พี่เดฟเอาพี่เดฟ
ไอ้เหี้ยตีคีปไอ้สัตว์กูอะตีคีป
พี่เดฟโอ้ย โอ้
เอ้า
ยอุ้ย
ขับ
เดี๋ยวคอเล็กทู่
โอ้ยตีคีปไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไอ้หนุ่มไปเอ็นล่างมันดีไปเอ็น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 
ไม่ตีนี่ได้วิ่งเร็วแล้ว
มึงเชื่อสบอไหมเอ็นเอ็นกลางกลางกลางนี่
หนมเอ็น หนมเอ็นมันดีโอ้โห
กลาง ตามไม่ทันละ ไปละ
ไม่ยากเกิน
ไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยหนมมันช้า
เวกัน
ไข่เขาปิดกันแหละ ไอ้บอลสองนาที <laughs> ดี
กดเขี่ยเลยสัตว์
จะไปสอนเขาไอ้แสนดูว่าสอนอีก
โอ้ย
อยากเล่นจริง
โอ้ตีช้าชิบหาย
ใครเหลือบาลอนวะ
สเกียร์เนี่ยอันตีแม่งมองโคตรยากเลยเฮียกูไม่อยากเล่นเลย
ๆไม่อยากเล่นไม่อยากเล่น skin นี่เหรอ
<laughs>
เออเฮียแต่แต่ว่าตัวมันสวยอันตีมันมองยากมากเลยว่าตัวไหนโดนหรือไม่โดนอ่ะ
เลยเวลาแล้วไอ้สัตว์
โอเคโอเคโอเค
อีกแล้วเหรอ
โอเคโอเค
จริงอ่ะน้องยากชิบหายจะกินอะ
ใช่ไหม
ที่จะไปให้ท้ายมัน
เดี๋ยวให้ทายมัน
ให้ท้ายเลยเหรอ
ไม่จริง
หวานฉ่ำเลยนั่นนะให้ท้ายอ่ะ
ไม่จริง
ลาน
Yeah, boy.
กลางได้นะเว็บใหญ่เว็บใหญ่ออกกลางได้นะ
ไปอยู่
เก็บเกียร์ไป
สิงคโปร์ใหม่
เก็บเกรดให้แดงแล้วก็หาจังหวะเปิดให้เพื่อนอ่ะ
รอด้วยอย่าเพิ่งแซ่บ รอด้วยอย่าเพิ่งแซ่บ
อุ้ยเหี้ย
โยนไปเลยเฮียไหนก็ไงอย่างงี้มาอีกแล้ว
เอาหลังก่อนนะหลังก่อนหลังก่อน
หลังก็หลังก็หลังก็
ตบได้ตบได้
ออกมานี่ได้ปะออกมานี่ก่อน
พาเมลพาเมล
ตัดมาก่อน
ทายาทายาเอ้ยเคียน่าเฮียอะไรวะนะตัวอะไรวะตาวิล่า
โอ้ยกูโดนด็อกอัพไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว
ก่อนจะพูดชื่อถูกยัดแม่ตายทั้งทีไปสัตว์
แม่ คือถ้า ถ้าบัวไม่จะยกกูนะ
ไม่เดี๋ยวกูจะไม่ให้ มันกลับ
อันติน่าจะออกได้
ไม่เมื่อกี้เราไฟสี่ห้าไฟไงแพ้
ใช่ใช่
จะชนะแล้วซามิล่าแม่งอันติเท่านั้นแหละ
ได้อยู่ เออจะชนะแล้วถ้ากูถ้ากูไม่โดนด็อกอัพอ่ะ
มึงจะชนะกันแล้ว
ชิว
กูจะแฝงเขาไปยิงหายาอยู่กดแท็บดูมีสัญญาไม่ไปแล้วไอ้สัส สู้ได้
มันไอ้นี่ไปแล้วนะอิมมอร์ทัลอ่ะ
ไอเกตขึ้นแล้วไอเกตขึ้นแล้ว
ไอ้มันจะขายตายเอาไปเลยเดี๋ยว
อุ้ย
โอ้
อ่ะนี่ไงได้แล้ว
ย โอ้ยโคตรแรงไอ้เหี้ย แบบก้อนหินยักษ์อะ
ภาพมันเท่เกินว่ะกู
บอลลอนอย่าโยนทีม
ใครบิงบอล
ป่ามันยังไม่ตายอย่าไปเอาบอลลอน เชื่อกู
ใครบูลลี่กูไอ้สัส เดี๋ยวก็ดูสมอวิธีทำไมอ่ะ
หาเรื่องหาเรื่องเก็บตึงไงเนี่ยไอ้สัส
ได้เกรดแดงพอดี
กินไปตองก่อนนะ
วิ่งแล้ว
เดี๋ยวโดนรัด
หาเรื่องไง
ใครใครใครบอกโดนไล่แบบ
หาเรื่องเก็บตึงไอ้สัตว์
ใครบอกเก็บใครบอกโดนรัดเป็นกูทีม
หาย่าอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมาล้าได้หนมทีดิ
แปลก
กูไปหยุดให้ได้
เกือบไปมึงถ่ายยาไปอยู่ โอ้ย
เก้าร้อยสิบห้าไอ้
คงคอนเซปต์
เอาก่อน
ออกกลางได้นะออกกลางได้นะกูแฟง
เลยไอ้เหี้ย
เก้าร้อยเก้าร้อยสิบห้าแต่ทำไมกูเก้าร้อย
ได้
เดี๋ยวเก็บเกมอ่ะ
อุ้ย
เกียดแป๊บ
ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่น
ไม่เร็วนะ
เฮ้ย
เก็บเกตก็เฮียอะไรใส่กูเพิ่งตัวเล็ก
ระวัง
ไข่มันติจังเลย
ถ่ายยาข้างหลังนะถ่ายยาข้างหลังเห็นปะ
ไม่สนมัน
ถ่ายยาได้แบบ
มันมาทำระเบิดไม่ได้ทายา ไอ้เหี้ย
เย็บได้นะเย็บ
กูเข้าไปยิงไม่ได้
ไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อน
ว่ะ
เชียร์คอล่าหนึ่งที่ป้อมกันวะ
เฮ้ยเจ็บ
ตบได้ตบได้ตบได้
ใครก็ตบอะไร
เฮ้ย
กะเข้ากำแพงนี่แม่งไม่เข้า
เฮ้ยแรง ระวังหลังระวังหลัง
ทายาหลังนะ
หลังมาหลังมาเอาเอา เอาตายหมด
ไข่แฟด ไข่แฟดเหี้ยอะไรวะ
หลังเกือบหมดเลยกู
ไอ้สมอเป็นเหี้ยตายห่าก่อนเพื่อนเลย
โอ้
กูตายทีหลังเลยสัตว์
ย
กูเพิ่งตายเมื่อกี้เนี่ย ตายพอไหมอ่ะ
อ้อมก่อนวะ
รอ
เออ
รีบไปไหน
เดี๋ยว ก็ใครยืนเหลืออยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้
ก็กูไงพี่ปั๊กก็โดนสมัยไอ้เฮียไทยาตาย
อ่า
กูพะวงหลังกูเลยไม่ได้เข้าไปแฟดก็เพิ่งขึ้น
อะไรโอเค
เอาหรอเฮียอะไรสัตว์
เทียบมัน
น่าเข้าไปเลย
อ้อม อย่า
มันโดนในตรงนี้มั้งกำแพงอ่ะตรงเนี้ย ใช่ไหม
โหเดือดเลือดโคตรแรงเลย
คิวกูน่าจะออกไอ้นี่ก่อนวะไม่น่า
กูโดนคอนเนเตอร์ตายแต่เมื่อกี้จะยิง คือมันกัดทำไมมันทำไมมันกันลูกซองด้วยด้วย
เอากันได้หมดเลยลูก
หรือกูว่า
อ๋ออีกทีดิ
กระสุนอะ
เหี้ย
คราวนี้โฟกัสไอ้เหี้ย ซามิล่านะเมื่อกี้เราโฟ
มันกันตีออโต้ด้วยเหรอสวิล่า
เมื่อกี้เราไปโฟกัสเทียบ
เออ ออกกลางไหม
โอ้ยเอาดิ
เอาอีกที
ไล่มันดิหนมไล่มันดิไล่มันดิไล่มันดิ
อุ้ย เอาไอ้เหี้ยนี่ดิ
มันจะตีหนีโอ้ยในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
บีบบีบบีบ มีอีกตัวนึงสามตัวสามตัวสี่สี่
กูมีสัญญาอยู่
เฮ้ยห้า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 ถอยถอย
ถอยก่อน reset ก่อน reset ก่อน
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อน
เฮ้ยไม่ถอยแล้วตายปะน่ะ
ใครก็ถอยกันเลย
เออช่วยได้ปะ
ออกมาออกมา
สมอลมันโลเกินแล้ววะ
ดันกลางดันกลางเดี๋ยวกู
มาได้ครับ
ได้ชุดหนึ่ง
เอ้ยดูเริ่ม
ระวังระวังระวัง
ดูดู
ไล่มันดิไล่มันอย่าให้มันกลับมาทำได้ไหม
อุ้ย ที่อะไรวะนะ
เฮ้ยพี่อยู่นี่มันอยู่นี่
เยเค ถอยถอยถอยเอากลาง
ถอยถอยทิ้งถอยอุ้ยไอ้วัวกลับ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 ตัวนึง
โอ้ยดอก
ไม่กลับหรอ
ภรรยาระวังอันติมาซ้อนหลังเอ้ยแต่อันติไปแล้วนี่อันติมาฆ่าผม
อืมสี่สี่ไหวปะวะไม่ไหวหรอก
ถอยได้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่มีกู หาดักจับไหม
เออกูดักข้างล่าง
แต่ว่าว่าทีมมันจับดีกว่า
ได้รถ
ดันเลยดันเลยดีเราก็ดีเหมือนกันถ้าเราได้ กูตียับเลย
ข้างบน
โอ้ภริยาของมันเวอร์จังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะดันตรงกลาง
โผคิวไอ้สัส <laughs> ใคร เก่งจริง
ของเวอร์
ยังอยู่บนอยู่
เฮ้ยกูขอหนมขาดตังค์
โอ้ย โอ้
มันหยุดนะ
ย
ทางไป
เอาตายปะน่ะ
ไทยาอยู่บนเอาได้อยู่เอาได้อยู่มีซอนยา
สามสามนะ
ทะเล
ไปได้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 
มีทะเลมีทะเลมีทะเลทะเล
คามิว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 
ทายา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 นะทายาทายา
กูโฟกัสข้างหลังกูโฟกัสข้างหลัง
เอาซามิล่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 าก่อน
เอาไปล่าเซมล่า โอ้ยเชี่ย
ซามิล่าซามิล่าสวยไหนตัว
ดันดันเอ็นเลย
ฆ่าไปฆ่าไป
ไปล่างไปล่างไปล่างไปแล้วล่างโอ้ย มันก็ตาย
นี่สมองจะตั้งใจจะโยนไอ้สัตว์กูเห็นความตั้งใจของไอ้สมอง
ไม่ผมเห็นทะเลยะอยู่บน
ไม่คือ
คาริยามันอยู่บนเมื่อกี้
รู้แล้วแต่ก็เกือบโยน
ผมจะแฟดใส่ไอ้ซามิล่าแล้วแต่โดนคามิวเตะก่อน
ไม่เป็นไร
กูไม่อยู่นะ
อืมโหด
โอ้ไม่อยู่
สมองมึงโหดว่ะ
โหดว่ะไอ้สมอ
ผมไม่ได้จะโยนผมตั้งใจ
โหดเวอร์
ช็อตเกมพลิกเลย
เลิศมาก
<laughs> น้องตีต้องเซิร์ฟเอ้ยน้องตีน้องตีไหน
น้องตีเฉย
เอาแล้วตีนะ
กูต้องแฟดยิงทาริยาเมื่อกี้ถ้าไม่มีแฟดเนี่ยน่าจะชิบหาย